สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกท่านครับ พบกับผมเต่านินจา ทาง SSK TV หนังสือพิมพ์สกิดข่าว วิทยุออนไลน์และมูลนิธิสกิดข่าวเต่านินจาครับ วันนี้เราพบกันวันที่ 15 มีนาคม 2567 นะครับ ใกล้จะ ถึงวันหวยออกอีกแล้วนะใครมีเลขเด็ดอะไรก็ เตรียมนะที่จะซื้อหวยกัน ไปเสี่ยงโชคดูนะครับ แต่อย่างไรก็ตามวันนี้ผมมีเรื่องนะ 5-6 ประเด็น ที่จะมาพูดมาบอกกล่าวกับพ่อแม่พี่น้องครับ เพราะว่า บ้านเราณเวลานี้มีปัญหาเยอะแยะมากมายหลายเรื่อง แต่ว่า ก็ยังไม่ได้รับการดูแลแก้ไขโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับพ่อแม่พี่น้องประชาชน คนรากหญ้า และพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาติพันธุ์ ก็เห็นมีการพูดการคุยกันเห็นมีการผ่านกฎหมายกัน อะไรต่อมีอะไรเราก็แอบดีใจอยู่ลึกๆแต่สิ่งหนึ่งที่เราอยากจะพูดในวันนี้ก็คือ สิ่งของ คนรุ่นใหม่ นะสิ่งที่คนรุ่นใหม่เขาออกมา เรียกร้อง ออกมาบอกกล่าว ออกมาโหยหาเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการปกครอง ตรงนี้เนี่ยนะฮะเราต้องฟังบางเรื่อง จากน้องๆเด็กๆหรือกลุ่มคนรุ่นใหม่เหมือนกัน เราจะไม่ฟังเลยไม่ได้ แต่นั่นไม่ใช่หมายความว่าผมเต่านินจาเนี่ยไปสนับสนุนกลุ่มขบวนการที่จะลามปามถึงกับเรื่องของการล้มเจ้า ตรงนี้ผมเต่านินจาบอกได้เลยว่า ผมไม่เห็นด้วย และก็พร้อมที่จะออกมาปกป้อง สถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และก็ทำอย่างนี้ โดยการยืนหยัดมาอย่างยาวนาน แต่สิ่งที่รัฐบาลและข้าราชการจะต้องฟังก็คือ การเรียกร้องของเขาเนี่ยเขาต้องการอะไร อย่างกรณีแรกเลยนี่นะประเด็นที่หนึ่ง คือรัฐบาลทุกชุดที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ตรงปก คำว่าไม่ตรงปกก็คือไม่สนองตอบความต้องการของประชาชน ไอ้ที่หาเสียงบอกว่าจะดูแลแก้ไขปัญหาให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนจะทำให้ประชาชนอยู่ดีกินดี แต่พอเอาเข้าจริงเนี่ยกลับกลายเป็นว่ามัวแต่มาแย่งกันเรื่องของยศถาบรรดาศักดิ์แย่งกันเป็นรัฐมนตรี นะมัวแต่จะคิดล้มล้างกันเองในสภา นะครับแล้วก็ไปดูแลปัญหาให้กับกลุ่มของพวกพ้องตนเองเท่านั้น คำว่าประชาชนจะออกมาพูดก็ต่อเมื่อมีการอภิปรายกันในสภา ว่าประชาชนต้องการอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นแต่ไม่เคยทำอย่างจริงจัง ขนาดเราเคยบอก เคยนำเสนอ ว่าการช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนหรือสิ่งที่ประชาชนต้องการเนี่ยคืออะไร เราบอกมาแล้ว หลายครั้ง แต่ก็ปรากฏว่ารัฐบาลหรือรัฐมนตรีหรือข้าราชการเจ้าหน้าที่รัฐ ไม่เคยใส่ใจที่จะเงี่ยหูฟัง แถมกลับตอบโต้และก็เบี่ยงเบนประเด็นอีกด้วย เพราะเมื่อมันเป็นเช่นนี้เนี่ยนะก็ถือว่ารัฐบาลที่เขาเลือกตั้งมาเนี่ยมันไม่ตรงปก นะไม่สนองตอบความต้องการของประชาชน ดังที่เคยประกาศ ทำเป็นนโยบายของพรรคไว้ ตอนหาเสียง เมื่อไม่สนองตอบความต้องการของประชาชนก็แน่นอนนะเขาออกมาเรียกร้อง เพื่อที่จะให้เกิด สิ่งที่เขาต้องการอย่างแท้จริง ถ้ารัฐบาลข้าราชการนะครับ ออกมาดำเนินการ เป็นไปตามที่พูดหรือเขาเรียกว่าตรงปกตามที่บอกปัญหาไม่เกิดครับ ปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองเนี่ย นะฮะมันเกิดจากอะไร เกิดจากการกระทำของนักการเมืองเองนะ อย่างในปัจจุบันเนี่ย เราไม่ไปโทษเด็กและเยาวชนที่ออกมาเรียกร้อง ในกรอบที่ถูกที่ควรนะแต่ถ้านอกกรอบเราไม่พูดถึง 2. นักการเมืองไม่โปร่งใสมีแต่หาผลประโยชน์ นะ นักการเมืองเข้ามาเห็นไหมครับณเวลานี้ลามปาม เรื่องของเกาะกูดเรื่องของMOU 44นะเกี่ยวกับเรื่องของผลประโยชน์นะ มีการเขียน มีการไฟเขียวไฟแดงไฟเหลืองอะไรก็ไม่ทราบ นะที่เขียนแผนที่คาบเกี่ยวเกาะกูดหวังที่จะเอาทรัพยากร ในท้องทะเล ที่มีมูลค่าหลายล้านล้านบาท นั่นก็เพื่อใครฮะ ไม่ใช่เพื่อประเทศชาติไม่ใช่เพื่อประชาชนแต่เพื่อคนไม่กี่ตระกูล เพราะในประเทศไทยเนี่ยเขาบอกว่ามีคน3ตระกูลเท่านั้นแหละ ที่จะได้ผลประโยชน์ แต่พ่อแม่พี่น้องประชาชนก็คือ คนที่ ถูกทอดทิ้ง ในทุกยุคทุกสมัย เพราะฉะนั้นเราจะสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับว่า เดี๋ยวมีกระแสข่าวจะมีการปรับครม.เดี๋ยวมีกระแสข่าวจะเอาพรรคนั้นเข้าพรรคนี้ออกเดี๋ยวมีกระแสข่าว อุ้ม ชูดูแลแต่พรรคพวกของตัวเอง เมื่อนักการเมืองไม่โปร่งใส มีแต่การหาผลประโยชน์ ยกตัวอย่างเลยนะฮะ การเลือกตั้งใช้เงินซื้อเสียง อย่าปฏิเสธว่าไม่มีฮะ นะครับ ใช้เงินซื้อเสียงกัน เมื่อซื้อเสียงแล้วเนี่ย ก็ถือว่าเป็นการลงทุน เมื่อได้มาเป็นรัฐบาล เมื่อได้มาเป็นรัฐมนตรี ได้มาเป็นสส ได้เป็นอะไรก็ตามที่มีอำนาจมีตำแหน่งมีหน้าที่ ก็พยายามที่จะกอบโกย นะเขาเรียกว่าถอนทุนคืน เมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยนะจึงทำให้คนรุ่นใหม่เนี่ย เขามองแล้วเขาไม่ต้องการครับ 3. เจ้าหน้าที่รัฐข้าราชการ ยังเหยียบย่ำประชาชน ทุกวันนี้แหละครับ นะ ข้าราชการเองยังใช้อำนาจในการเหยียบย่ำประชาชนนะ เจ้าหน้าที่รัฐ นะยังรีดไถประชาชน ในหลายรูปแบบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับกลุ่มพี่น้องชาติพันธุ์เกี่ยวกับเรื่องของสิทธิในการทำบัตรทำใบสิทธิในการตรวจสอบสิทธิในการสำรวจสิทธิในที่ทำกินและสิทธิอื่นๆต่างๆอีกเยอะแยะมากมาย ที่เจ้าหน้าที่รัฐหรือข้าราชการแทนที่จะดำเนินการดูแลแก้ไขปัญหาแล้วดำเนินการแก้ไขปัญหานั้นๆกลับวางเฉย เมื่อไปติดต่อก็อ้างอย่างเดียวว่ารอคำสั่งจากข้างบนพอมีคำสั่งจากข้างบนก็มาเบี่ยงเบนว่าไม่เข้าเงื่อนไขนะพอเข้าเงื่อนไขก็บอกว่า มันผิด มาตรานั้นมาตรานี้ นะทีนี้พอถามไล่ตามลูกระนาดไป นะปรากฏว่าตอบไม่ได้ครับ ผมยกตัวอย่างกรณีของพี่น้องชาติพันธุ์ เกี่ยวกับเรื่องของพาสปอร์ต CI ก็แต่เดิมก็รู้อยู่ว่าเขาเหล่านี้อยู่ในประเทศไทยมาอย่างยาวนาน แล้วมีบ้านมีช่องมีญาติพี่น้องอยู่จริง แล้วก็มีการสำรวจตรวจสอบมาแล้วหลายครั้ง แต่ทางส่วนราชการโดยกรมการปกครองไม่มีการสั่งดำเนินการใดๆเกี่ยวกับเรื่องของการทำบัตร ไม่ว่าจะเป็นบัตรหัว00หรือบัตรหัว089แต่ปรากฏว่าใครมีเงินก็มาทำบัตรได้ แต่พอรู้ว่าผิดกฎหมายก็ไปจำหน่ายทิ้งหลายแสนคน แล้วก็มีการกรองกันเข้ามาใหม่ถ้าใครมี 30,000 มารับสิทธิ์คืนได้ ทั้งๆที่กระทรวงมหาดไทยมีคำสั่งชัดเจนว่าให้คืนสิทธิ์เหล่านั้นให้กับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ แต่ส่วนราชการไม่ทำโดยอ้างกฎหมาย เมื่อไม่ทำตรงนี้ ในอดีตที่ผ่านมาก็บังคับคนเหล่านี้ไปทำพาสปอร์ต CI ทั้งๆที่รู้อยู่ว่าการทำพาสปอร์ต CI นั้น มันจะต้องมีเอกสารของทางการพม่า มีบัตรประชาชนพม่ามีทะเบียนบ้านพม่าคือเขาเรียกว่ามีประเทศต้นทาง แต่คนเหล่านี้เป็นไทยใหญ่บ้างเป็นกะเหรี่ยงบ้างเป็นมอญบ้างเป็นอาข่าเป็นว้า นะคนเหล่านี้ไม่มีรัฐ ไม่มีสัญชาติ แต่กลับไปใส่สัญชาติพม่าให้เขา แล้วก็บังคับให้เขาทำพาสปอร์ต CI แต่พอเห็นว่า เฮ้ยมันชักจะผิดกฎหมายแล้ว พอมาถึงวันนี้เวลานี้ก็ปรากฏว่าใครพูดพม่าไม่ได้ต่อไม่ได้ ใครไม่มี MOU ไม่มีเอกสารพม่า ต่อไม่ได้ คนเหล่านี้หลบอยู่ใต้ดินหลายแสนคน มันก็เลยดูประหนึ่งว่า ประเทศไทยขาดแคลนแรงงานแต่จริงๆแรงงานเหลือเฟือ นี่คือการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐข้าราชการที่ยังเหยียบย่ำประชาชนอยู่ นึกอยากจะทำอะไรก็ทำนึกอยากจะเอาเปรียบยังไงก็เอาเปรียบ ยกตัวอย่างง่ายๆนะ อย่างกรณีไม่ว่าจะเป็นสปก.ไม่ว่าจะเป็นกรณีหาดต่างๆของกลุ่มนายทุนที่รุกที่รุกทางรุกชายหาด ถ้าข้าราชการไม่ให้ความร่วมมือ ถ้าข้าราชการทำงานอย่างตรงไปตรงมาถามว่าสิ่งเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นได้หรือไม่ ไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นได้ เพราะทุกอย่างอยู่ในกำมือของข้าราชการทั้งสิ้น เมื่อเป็นอย่างนี้มันจึงทำให้เด็กและเยาวชนคนรุ่นใหม่ออกมาเรียกร้องเราต้องฟังเขาด้วยนะครับ ไม่ใช่เขาออกมาเรียกร้องแล้วก็ไปตราหน้าเขาว่าเขาจะทำอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น เมื่อเขาเรียกร้องอะไรไม่ได้มันจึงลามปามไงครับ มันจึงลามปาม อย่าว่าเด็กและเยาวชนเลยนะครับ แม้แต่คนไทยส่วนใหญ่ก็เริ่มคิด เหมือนกับที่เด็กๆเขาคิดเยาวชนเขาคิดคนรุ่นใหม่เขาคิดเหมือนกันนะครับณบัดนี้ เพราะเขาหมดหนทางที่จะเดิน 4. รัฐข้าราชการ นักการเมือง อุ้มแต่กลุ่มนายทุน <coughs> นะครับ ถ้าเป็นกลุ่มนายทุนเนี่ยไม่ว่าจะทำธุรกิจอะไรก็ตามแม้แต่เป็นกลุ่มนายทุนข้ามชาติ นายทุนต่างชาติถูกหรือผิดกฎหมาย ข้าราชการเจ้าหน้าที่รัฐรัฐบาลนักการเมืองทั้งในระดับล่างไปจนถึงในระดับประเทศ ต่างก็แห่อุ้มคนเหล่านี้ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะถูกหรือผิดกฎหมายก็ตาม แต่ก็สามารถใช้อำนาจของกฎหมายใช้อำนาจของหน้าที่นะเข้าไปโอบอุ้มกลุ่มนายทุนเหล่านี้ ดูตัวอย่างอย่างที่ภูเก็ต ดูตัวอย่างอย่างที่เขาใหญ่เรื่องของสปก.ภูเก็ตเรื่องของที่ดินเรื่องของการยึดชายหาดเรื่องของการทำธุรกิจ ต่างๆขบวนการมาเฟียภาคเหนือ ดูกลุ่มนายทุนที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของการค้ามนุษย์ การเปิดบริษัท รับเอาจีนเทาเข้ามารับเอาแรงงานต่างด้าวเข้ามาแล้วก็ไปทำบัตรทำใบหัวละ 80,000 หัวละ 120,000 ถ้าใครมี2 ล้านได้บัตรประชาชนเลย เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้นมาโดยตลอดและวันนี้เวลานี้มันก็ยังเกิดอยู่ นี่คือรัฐบาล ข้าราชการเจ้าหน้าที่รัฐ อุ้ม <coughs> นายทุน เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้น กลุ่มเยาวชน และคนรุ่นใหม่เขาจึงออกมาเรียกร้องขอความเป็นธรรม ผมเชื่อเหลือเกินว่า เขาไม่ได้หวังทำลายประเทศชาติบ้านเมืองหรอกครับ แต่เขาต้องการ <coughs> ให้คนที่มีอำนาจ คนที่เป็นข้าราชการคนที่เป็นนักการเมืองคนที่เป็นรัฐบาล หันมาดูแลแก้ไขปัญหาให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่างจริงจังเสียบ้าง เพราะณเวลานี้ประชาชนไร้ที่พึ่ง มีแต่ข่าวคนนั้นคนนี้เดินทางไปนู่นไปนี่แห่ไปรายงานตัวกันแห่ไป ให้การสนับสนุน แต่ไหนล่ะเรื่องของประชาชน มีเรื่องอะไรบ้าง นายกก็เดินสายต่างประเทศ 14-15 ประเทศ ต่างนิยมส่งเสริม ชมชอบ บอกว่าเดินไปรถโชว์เดินไปชวนชักชวนเขาลงทุนแต่ในขณะคนในประเทศ กำลังจะชิบหายกำลังจะอดตาย กำลังไร้ที่พึ่ง กลับไม่สนใจที่จะดูแล แบบนี้ถือว่าเป็นการ ทำงานเพื่อใครครับ นั่นแหละที่คนรุ่นใหม่เขาออกมาเรียกร้อง เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจเขาด้วย ไม่ใช่อะไรก็โยนความผิดใส่เขาทั้งหมด เมื่อเขาเรียกร้อง1 2 3 4ไม่ได้ มันก็เลยเถิดไป5 6เป็นเรื่องธรรมดาครับ 5หลอกลวงแกมบังคับประชาชนเอาเงินฟาดหัว นะครับในการเลือกตั้ง ถ้าใครมีอุดมการณ์ใครที่ไม่ต้องการไม่รับเงิน ก็จะถูกตราหน้าว่าเป็นแกะดำ เป็นคนที่สังคมไม่ต้องการในหมู่บ้านนั้นๆ ทีนี้หลอกลวงก็คือนโยบายจากพรรคการเมืองที่หลอกลวงประชาชนว่าถ้าเลือกเขาแล้วจะได้ทำนั่นทำนี่ให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน แต่แท้จริงเขาทำหรือไม่ นั่นแหละมันจึงหวนกลับมาข้อที่หนึ่งบอกว่ารัฐบาลไม่ตรงปก 2. มีการ ข่มขู่แกมบังคับประชาชนให้เลือกเบอร์นั้นเบอร์นี้เบอร์นู้นโดยผู้นำท้องถิ่น ที่รับนโยบายมาจากอำเภอมาจากจังหวัด มาจาก นักการเมืองพรรคการเมืองที่มีอำนาจและอิทธิพล มันจึงตกอยู่ในวงเวียนของการทุจริตคอร์รัปชัน มันจึงตกอยู่ในวงเวียนของการถอนทุนคืน และมันจึงตกอยู่ในวงเวียนของความ อัปรีจังไรที่เกิดขึ้นกับบ้านกับเมือง นี่คือสิ่งที่ เด็กและเยาวชนคนรุ่นใหม่เขามองเห็น ดังนั้นเขาจึงจับทางถูกจับทางเป็น ในที่สุดเขาชนะการเลือกตั้งอย่างถล่มทลาย เพราะอะไร เพราะเขาเข้าใจบริบท เข้าใจความต้องการ เข้าใจความที่ต้องการเปลี่ยนแปลง แต่เราไม่สนองตอบ ข้อสุดท้ายครับข้อที่6ประชาชนคนรากหญ้าและกลุ่มชาติพันธุ์ ทั้งที่มีบัตรและไม่มีบัตรถูกรังแกจากเจ้าหน้าที่รัฐและข้าราชการเหมือนหมูเหมือนหมาณเวลานี้ไปตรวจสอบดูได้หลายจังหวัดทั่วประเทศไทย มีเจ้าหน้าที่รัฐเดินสายเก็บสวย แล้วก็บีบบังคับคนเหล่านี้ใครไม่จับก็ไล่ล่าไล่จับใครไม่ให้เงินก็ไล่ล่าไล่จับไล่บีบบังคับเขาไม่เป็นอันทำมาหากิน แต่สิ่งที่จะทำให้มันถูกต้องตามกฎหมายสิ่งที่จะทำให้คนเหล่านี้ทำงานได้อย่างเต็มที่เพื่อที่จะพัฒนาประเทศชาติเพื่อที่จะให้กลุ่ม ผู้ลงทุน ได้มีการว่าจ้าง และได้ผลผลิตอย่างเต็มที่กลับกลายเป็นได้บ้างไม่ได้บ้าง เสียมากกว่าได้ เพราะวันๆต้องวิ่งหลบเจ้าหน้าที่ ใครเส้นใหญ่ใครมีเงินจ่ายสวย ก็อยู่ได้ใครไม่จ่ายสวยก็ซวยไป นี่คือเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้น และเป็นเรื่องจริงที่มันกำลังเป็นอยู่ในขณะนี้ ทั้งหมดนี่คือปัญหาที่ประชาชนไร้ที่พึ่ง จึงต้องการเปลี่ยนแปลงการปกครอง เสร็จแล้วเมื่อเขาต้องการเปลี่ยนแปลงการปกครองเราก็ไปมองว่าเขาต้องการกบฏ เขาต้องการที่จะไปล้มล้างตรงนั้นตรงนี้ตรงนู้นถามว่าแล้วใครช่วยเขาได้ล่ะครับ <coughs> เมื่อใครก็ไม่สามารถช่วยเขาได้แน่นอนฮะเขาต้องดิ้นรน ผมเต่านินจา รับเรื่องราวจากพ่อแม่พี่น้องประชาชน คนทุกระดับคนทุกชนชั้นมา ทำเรื่องส่งไปทุกสถานที่ ไม่ว่าจะเป็นสำนักนายกถึงนายกรัฐมนตรีถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยปลัดกระทรวงมหาดไทย นะถึง หน่วยงานนู้นนี่นั่นนะครับ แม้แต่ถวายฎีกา แต่ก็ยังไม่ได้รับการสนองตอบ พ่อแม่พี่น้องประชาชนก็ยังไม่ได้รับการดูแลแก้ไขปัญหา กระทั่งวันนี้ เพราะรัฐบาลมัวแต่ที่จะไปเล่นกันเรื่องของการเมือง มัวแต่เรื่องของธุรกิจส่วนตัว เรื่องของการอุ้มคนผิดให้เป็นคนถูก เรื่องของการดูแล กับ กลุ่มนายทุนใหญ่ ไม่มีเรื่องและปัญหาของประชาชนเลย ว่า รัฐบาลนี้จะเริ่มดูแลแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนอย่างไร จะเริ่มต้นตรงไหนจะเริ่มต้นเมื่อไหร่ และจะทำอย่างไร เราส่งหนังสือเอกสารไปเกือบทุกพรรคการเมืองครับ แต่ปรากฏว่าไม่เคยได้รับการสนองตอบ เคยได้รับโทรศัพท์มาบ้าง แล้วก็หายไป เคยได้รับหนังสือชี้แจง ก็ถามอย่างตอบอีกอย่างหนึ่งอ้างอีกอย่างหนึ่ง ดังนั้นณวันนี้เวลานี้เนี่ย พ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทย พ่อแม่พี่น้องประชาชนกลุ่มชาติพันธุ์ถึงเวลาแล้วครับ ที่เขาจะต้องออกมาร่วมกับคนรุ่นใหม่ นะครับ กับเด็กและเยาวชนรุ่นใหม่ ที่จะต้องเรียกร้องเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการปกครอง คำว่าเปลี่ยนแปลงการปกครองนั้นเนี่ย ไม่ใช่จะไปล้มล้างอะไร แต่เปลี่ยนแปลงพฤติกรรม แทนที่นักการเมืองจะเข้ามา แล้วมาโกงกินชาติบ้านเมืองก็เข้ามาดูแลแก้ไขปัญหาให้กับชาติบ้านเมือง แทนที่นักการเมืองจะไปหลอกลวงประชาชนว่าจะทำนู่นนี่นั่น แล้วก็เข้ามาเพื่อทำจริงๆดูแลแก้ไขปัญหาจริงๆและการดูแลแก้ไขปัญหาให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนให้ลืมตาอ้าปากได้ นั่นคือการเปลี่ยนแปลงการปกครอง จากระบอบที่ รังแกขูดรีด ประชาชน ให้เปลี่ยนมาเป็นการปกครองแบบดูแลแก้ไขปัญหาร่วมกันในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ call center การค้ามนุษย์ทุจริตคอร์รัปชัน การค้ายาเสพติด สิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นได้ครับ ถ้ารัฐบาลข้าราชการ ให้ความสำคัญกับประชาชน ลงมาดูแลแก้ไขและขอความร่วมมือจากประชาชน นั่นแหละคือการเปลี่ยนแปลงการปกครองครับ ไม่ใช่จะไปล้มล้าง อันนู้นอันนี้อันนั้น นะครับถ้าไปล้มล้างอย่างนั้นเราก็ไม่เห็นด้วย แต่ต้องการล้มล้างความเลวระยำนะการทุจริตการอะไรต่อมีอะไรในแวดวงข้าราชการ บางกลุ่มบางพวกบางคน และในแวดวงของนักการเมืองบางกลุ่มเหมือนกัน นั่นคือการเปลี่ยนแปลงนั่นคือการล้มล้างความชั่วร้ายให้หมดไป แล้วนำเสนอสิ่งดีๆเอาสิ่งดีๆมาเดินมาปกครองประชาชนประเทศชาติ นั่นคือการล้มล้างสิ่งอัปรีจังไรให้หมดไป และเปลี่ยนแปลงจากระบอบเดิมๆอย่างที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้ให้เป็นระบอบใหม่ที่ทุกคนเข้าหันหน้าเข้าหากันและช่วยเหลือดูแลแก้ไขปัญหาร่วมกัน ถ้าเป็นอย่างนี้ แน่นอนฮะประเทศชาติ เจริญประชาชนสบายใจ และนั่นคือสิ่งที่เด็กและเยาวชนคนรุ่นใหม่เขาต้องการ แต่เราหาได้ฟังเขาไม่ ในที่สุดมันก็กลายเป็นปัญหาใส่กันไป ด่ากันมาและใส่ร้ายป้ายสี นะครับ จนเกิดความแตกแยก และนี่เองจะเป็นที่มาของการปฏิวัติอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอนครับ